กราบสวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่นุกก็จะมาสุ่มซองยาวที่หลายๆคนต้องการนะครับ นี่เลยครับซองยาวสีแดงอันนี้ก็จะบวกอัตราในการยิงสองนะครับ แล้วก็ความเร็วในการ reload บวกหนึ่งแล้วก็แม็กลบหนึ่งนะครับ แต่พี่นุดันมีแล้วนั่นเองก็ที่พี่นุไม่มีก็น่าจะเป็นทางด้านของสีเหลืองกับสีขาวนะครับสองสีนี้พี่นุยังไม่มีนะ ก็โอเคครับไปเริ่มเหมา กันเลยดีกว่าล้างตู้เลยจัด นี่ไงในที่สุดมันก็ออกมาแล้วครับสีเหลืองต่อไปก็เหลือแต่สีขาวเราก็เอาที่โทเค็นไปแลกเอาเลยครับ นี่ได้แล้วครับครบจบเรียบร้อย ล้างรังผึ้งเป็นที่เรียบร้อยครับ มีทุกกระบอกทุกสีนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับไปเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย